ค้างคาว ถือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่บินได้ อยู่ในตระกูลชีรอปทีล่า ค้างคาวมีมากถึง 1,400 ชนิด มีปีกยาวถึง 1.7 เมตร และหนักถึง 1.6 กิโล สำหรับค้างคาวพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ ปีกของค้างคาว คือพังผืดที่เชื่อมต่อระหว่างนิ้วกระดูกนิ้ว ที่ยืดยาวทำหน้าที่เป็นโครงปีก หรือที่เรียกว่าพาทาเจียม ค้างคาวมีประโยชน์อย่างมากต่อมนุษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม เช่นกำจัดศัตรูพืช มูลค้างคาวสามารถทำปุ๋ยได้ แล้วก็มีชาวบ้านจับค้างคาวมาทำเป็นอาหารก็มี โทษก็มีนะครับ เพราะเป็นพาหะนำเชื้อโรคของโรคพิษสุนัขบ้า ไวรัสโคโรนาเป็นต้น ค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้ ค้างคาวตั้งครรภ์แวมไพร์ธรรมดาประมาณ 209 วัน ค้างคาวหัวค้อน 125 วัน ค้างคาวสามารถปล่อยคลื่นสะท้อนทำให้ทราบตำแหน่งของวัตถุและเหยื่อเวลาทำการบิน